สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family นะครับผมวันนี้นะครับก็เป็นช่วงบรรยากาศตอน บ่ายๆนะ ที่สุโขทัยนะครับ วันนี้โหร้อนมากไม่ใช่เฉพาะวันนี้นะครับ ช่วงนี้ร้อนมากนะครับผม แล้วพอดีเนี่ยพีเอฟก็เดินเข้ามานะครับ ดูในล็อกผสมของแม่ไก่เนาะก็จะเป็นล็อกฟักไข่นะครับ คืออากาศร้อนมากนะครับ มันจะมีอยู่ฝั่งหนึ่งที่ หลังคามันต่ำเนาะไก่หอบมากเลยนะครับ ผมแล้วก็มันจะเป็นล็อก สำหรับข้าวผสมเป็นล็อกเล็กนะครับ ผมอากาศมันก็จะอบอ้าวนะครับแม่ไก่หอบมากนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา ติดแอร์ <laughs> มาทำให้ ในโอ่งฟักไข่นะครับของแม่ไก่เนี่ย อากาศมันอุณหภูมิมันลดลงสักเล็กน้อยนะครับ ผมเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับหน้าร้อนฤดูกาลนี้เนี่ย น่าจะไม่มีลูกไก่นะครับ ผมเพราะว่าไข่คงจะเน่า แต่ถ้าเกิดเป็นล้าวใหญ่นะครับ ผม เป็นล้าวใหญ่ล็อกใหญ่เนี่ยแล้วก็มีหลังคาสูงหน่อยเนี่ยนะฮะแล้วก็พื้นเป็นทรายเนี่ย นะครับแม่ไก่เขาก็จะอยู่แบบไม่หอบนะครับ ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ผม นะฮะเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ ผมสถานการณ์จริงนะครับ เหตุการณ์จริงเลยนะฮะเดี๋ยวพีเอฟจะเริ่มนะครับทำให้อุณหภูมิในโอ่งฟักไข่เนี่ยเย็นขึ้นนะครับผมคืนนี้เป็นล้าวพ่อไก่นะครับ ผมแต่พอดีล็อกมันเต็มเนาะพีเอฟก็เลยเอาแม่ไก่นะครับเข้ามาฟักไข่ คืออากาศจะเย็นสบายนะครับ ตรงนี้เพราะว่ามันใหญ่เนาะนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นพ่อไก่ตัวใหม่ด้วยนะครับ ผม เริ่มเข้าผสมเนาะใช้กดตูดเอานะครับ ก็เอามาฝากไว้นะฮะตรงนี้ เป็นสายที่ โอ้โหแน่นอนนะครับ ผม มันต้องโอ้โหแน่นอนนะครับ สายนี้จะสังเกตดูแม่ไก่นะครับ ตัวนี้จะไม่หอบนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำแม่อื่นนะครับ ที่เขาหอบเนาะแต่แม่นี้เขา มีของที่ช่วยอยู่ข้างบนอยู่แล้วนะฮะแม่นึงนะครับ ผมนี่เจ้าเหนือพยัคฆ์เนาะ ยังเป็นพ่อพันธุ์หลักในดวงใจอยู่นะครับ ผมเนี่ยแม่นี้เขาก็จะนอนสบายๆนะครับ ผมไม่หอบเท่าไหร่นะครับ ผมอุ้ย เจ้าเหนือพยัคฆ์ชนกล้อง <laughs> นี่นะฮะโอเคนะครับ ผมคือร้านเนี้ยเอาจริงๆมันจะมีหลังคาแล้วมันเป็นลี่นะครับลี่ชั้นหนึ่งเนี่ยเห็นไหม มันก็เลยจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้รับความร้อนจากหลังคาโดยตรงนะครับ สังกะสีเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูแม่อื่นก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวเราต้องไปช่วยแม่อื่นก่อนเพราะว่าไข่มันจะเริ่มเน่าแล้ว เบาหอบแล้วครับเมื่อกี้หอบหนักมากนะครับ ผม พีเอฟก็ได้ทำไปแล้วนะครับ ผม โอเคเดี๋ยวเราลองไปดูแม่อื่นที่ยังไม่ได้ทำเนาะแม่นี้ยังไม่ทำนะครับ ผมก็แล้วพอดีถ้าเกิดเรา เขารีบเข้าไปเนี่ยเขาอาจจะ ตื่นวิ่งออกมาได้นะครับ ผม เดี๋ยวเราก็ลอง นั่นไง นะเขาก็จะตกใจนะครับวิ่งออกมาเขาไปเดี๋ยวเขาก็จะวิ่งไก่เข้าไปใหม่นะครับผม เพราะว่าเขากำลังฟักไข่อยู่เนาะ เดี๋ยวแม่นี้เราก็เอาไปโปะนะครับผม ช่วยลดอุณหภูมิในโอ่งเนาะเราเอาผ้านะครับชุบน้ำแล้วก็ไปวางไว้บนโอ่งเลยนะครับผม นี่ เดี๋ยวสักพักหนึ่งโอ่งก็จะมีความเย็นขึ้นนะครับ แม่นี้เราก็ใส่แล้วนะครับผมนี่ พอเราใส่ผ้าที่เปียกน้ำไปปุ๊บน้ำเขาก็จะค่อยๆซึมเข้าไปที่บริเวณโอ่งเห็นไหมฮะ แม่ไก่ก็จะเริ่มไม่หอบแล้ว ครับแม่นี้ก็ทำแล้วนะฮะ ตอนแรกก็หอบนะครับผมนี่ ก็ไม่หอบแล้วนะครับผม เบาหอบได้นะครับผมก็ช่วยเขาหน่อยเนาะอากาศมันร้อนนะครับผมไข่ไก่จะได้ไม่เสียหายด้วยเนาะ ดูแม่นี้กันเห็นไหมครับเริ่ม อาการหอบเริ่มเบาลงเห็นไหมครับผม อาการหอบเริ่มเบาลงแล้วเห็นไหมฮะ ก็ยังเหลือหอบบ้างเล็กน้อยนะครับผม แต่ก็ไม่กระโชกโคกฮากเท่าไหร่นะฮะ คราวนี้เนี่ยพอตอนเที่ยงบ่ายๆนะครับของทุกวันนะฮะ อากาศร้อนจัดๆเนี่ยเราก็แค่เดินมานะครับแล้วก็เอาบัวรดน้ำนะครับเอาน้ำเนี่ยมาลดใส่ผ้าที่เราวางไว้ที่ บริเวณบนโอ่งนะครับผมผ้าเขาก็จะดูดซับน้ำนะครับแล้วก็ค่อยๆ นะครับปล่อยความชื้นลงไปในโอ่งนะครับผมแล้วโอ่งก็จะค่อยๆคลายความร้อนออกนะครับก็จะช่วยนะครับช่วยได้บ้างนะครับผมถึงก็ไม่ใช่ว่าจะช่วยได้ 100% แต่ก็ช่วยได้บ้างบรรเทาอาการหอบนะครับบรรเทาอาการร้อนของแม่ไก่ได้นะครับผม แล้วก็ อาจจะช่วย ในอัตราการที่ให้ไก่เนี่ยฟักเป็นตัวนะครับให้ไข่เนี่ยฟักเป็นตัวออกมาได้ดีกว่าเดิมนิดนึงนะครับเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ไข่เนี่ยร้อนเกินไปแล้วก็ทำให้เกิดการ สูญเสียได้นะครับหรือเน่าได้นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มากันแบบ ปัจจุบันทันด่วนนิดนึงนะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าร้อนเหลือเกินนะครับวันนี้นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้เพียไปแล้วครับผม บ๊ายบาย